และอีกคุณกิติมาเอกไพศาลอีกอันหนึ่งบอกว่าอยากให้พ่อครูเทศเกี่ยวกับบทสวดพาหุง ว่านำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้างเจ้าคะ อ้าวเดี๋ยวอาตมาก็ ขุดค้น พาหุงก็ไม่ได้ไปทบทวนนานแล้ว ก็พูดคร่าวๆเรื่องว่าพาหุงเป็นคำแต่งขึ้นใหม่ เรียกว่าประนามคาถา เป็นคำเอาเรื่องของพระพุทธเจ้าที่ผ่านมามาแต่งขึ้นเป็นคำยกย่องชมเชยเรียกว่าประนามคาถา ซึ่งเอามาสวดเป็นหมู่ สวดชมเชยพระพุทธเจ้าเป็นหมู่ต่อหน้า สาธารณะต่อหน้าอนุปสัมบัน ต่อหน้าใครก็ได้ ได้ยินได้ฟังไม่อาบัติ เพราะเป็นประนามคาถาไม่ใช่ธรรมบท อันนี้อยู่ในวินัยเลยมุสาวาทวรรคข้อที่4แต่เขาเพี้ยนแล้วเขาเข้าใจไม่ได้เขาก็เลยมาทำเลย อาบัติกันทุกวันนี้สวดมนต์กันเป็นหมู่หมู่ดีไม่ดีจะสวดกันล้านคนอะไรเงี้ยต่อหน้าธารกำนันซึ่งคือความเสื่อมของความ จริงอ่ะมันเสื่อมจริงๆอ่ะมันไม่รู้จริงๆไม่ประสีภาษา แล้วทำไปโดยโง่ๆผิดๆมันก็เลยยิ่งทำให้ศาสนาพุทธเพี้ยนไปใหญ่ ศาสนาพุทธไม่ใช่เป็นศาสนาอวดอ้างทางสวด นะอาตมาขอสรุปลงไปว่าพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตในธรรมวินัย เรื่องวินัยข้อ20ข้อ21เนี่ย ท่านสรุปไว้ในข้อ20ว่า ห้ามนะมันมีห้ามกับอนุญาต ห้าม ไม่ให้สวดลากเสียงอันยาว ไม่ให้สวดให้เป็นคีตะเป็นเพลง ทำนองมีทำนองไม่ได้ ลากเสียงอันยาวยังไม่ได้เลย เป็นเพลงเป็นคีตะก็ไม่ได้ นี่วินัยข้อ20ไปเปิดดูเลย ในพระไตรปิฎกเลยวินัยข้อ20เนี่ย เราอนุญาตทีนี้อันนั้นห้ามนะห้ามไม่ให้ทำแต่ทำกันอยู่ทั้งนั้นเลยลากเสียงอันยาว ยาวคือยังไง ก็ลากมันยาวเกินจริงนะ อะมันก็สั้นๆอามันก็ยาวหน่อย นะ โมมันก็ยาว นะมะโมโมมันก็ต้องสั้นแต่โมมันไม่มีภาษางะนะมีเหมือนกันโมโลโลเละเละอะไรมีแต่มันน้อย นะนะโม ตัสสะภะคะวะโต คุณจะไปไหนโว้ย ลากเสียงกันยาว โอ้ ให้มันตรงกันรัศสระคือคำสั้นสระสั้นกันนะอะอิอุอะไรก็ลงสั้น อาเอโอ อะไรนี่ยาวก็ว่าไปพอสมควรไม่ใช่ลากยาวก็ยาวไป เกินขอบเขต นั่นมันอาบัตินั่นมันผิดก็ท่านห้ามไว้แล้ว ลากเสียงอันยาวเกินรัศสระทีฆสระ ไม่ได้ไม่ควรไม่บาดอาบัติตามจริงที่ทำจริงอ่ะมันมากก็เกินเพียงกับอาบัติมาก ถ้ามันถูกต้องมันก็ถูกต้องมันไม่ถูกต้องมันผิดนิดน้อยก็ อาบัตินิดน้อย ลากไปยาวเกินดีไม่ดีเล่นโอ้โหจังหวะโอ้โหเล่นฮาร์ดร็อกเลย สวดอะไรต่ออะไรหรือว่าเล่นโอ้โหลากเสียงลูกคอ7 ชั้น 8 ชั้นเลย มันก็ได้บาป มันก็ได้บาป นะ สวดเป็นหมู่ต่อหน้าทารกำนันก็อาบัติเอามาสวด ลากเสียงอันยาวก็อาบัติ ร้องเป็นเพลง หมู่ เรียกว่าควายอ่ะ ภาษา เพลงเขาควาย นักร้องหมู่เนี่ยโอ้ควายดีไม่ดีร้องหมู่ที่เสียงไปด้วยกัน เมโลดี้ตัวเดียวกันหรือเป็นคอร์ดเลย มีประสานเสียงเสียงนั้นเสียงนี้แทรกแซงผสมผสานเหมือนอย่าง คณะ เทวนิยมศาสนาอื่นๆเขามีหมู่ควายร้องสวดในโบสถ์ ร้องสวดต่อหน้าคน สวดในโบสถ์สวดอะไรนั่นแหละไปเอาอย่างเขาทำไมล่ะพระพุทธเจ้าท่าน อย่างนั้น มันทำให้อะไร ทำให้มาสวดอวดสวดอ้างดีไม่ดีมาสวดหากินอย่างที่พุทธทำนี่ เอาไปสวดหากินได้เงิน ถ้าไปงานที่เขานิมนต์ไปที่ไหน ก็ไปสวดใช่ไหม แล้วก็ได้เงินได้กินข้าวเขาก็ถวายอาหาร ได้ฉันอาหารเสร็จแล้วก็ถวายเงินอีกมา หรือไม่มีของ อะไรที่ถวายชำร่วย นะ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่อง ใช้การสวดมนต์ เป็นเครื่องมือหากิน น่าอายมาก นะน่าอายมาก เอาเข้าหาเนื้อหา8ข้อของ พุทธของพระหงส์ ข้อหนึ่ง นะเมื่อพญามารผู้เนรมิตแขนถึงพัน ถืออาวุธครบมืออาตมาไม่อ่านบาลีนะ ถืออาวุธครบมือขี่ช้างครีเมฆพร้อมด้วยกองทัพมารกึกก้องน่ากลัวเข้ามาประจัน พระจอมมุนีคือพระพุทธเจ้าทรงชำนาญด้วยธรรมวิธีคือการให้การสละ เป็นต้น ก็หมายความว่าพวกที่เป็นนักล่านัก เป็นจตุมหาราช เป็นพวกใช้กำลังใช้อาวุธ ดุเดือด ร้ายกาจเป็นมาร คนผู้อวิชชาเนี่ยทุกคน ล้วนมีความโลภหนักและก็คว้า เอามาให้ตน ก็จะแย่งอย่างชาวโลกเนี่ย ที่แข่งกันเอาใช้อาวุธเข่นฆ่าเจ้านั้นเจ้านี้ ซึ่งเป็นบาปเป็นเวรเป็นวิบากซับซ้อนเขาไม่รู้ เขาจะเอาชนะเขาจะเป็นใหญ่เนี่ยสงครามอยู่ขณะนี้ก็ยังมี ในประเทศต่อขณะนี้ยูเครนก็กำลังดัง รัสเซียกับยูเครนอย่างนี้เป็นต้น และมันก็จะก่อดียังมีคนกลัวว่ามันจะกลายเป็น มันก็จะเกิด จะสร้างอำนาจกัน นะแล้วก็จะเข้าข้างนั้นข้างนี้ดีไม่ดีก็มารวมหัวกันช่วยกัน กลายเป็นสงครามโลกเขากลัวจะเป็นสงครามโลก ซึ่งอาตมาว่ายุคนี้แล้วเนี่ยมันพอมีปฏิภาณ มีความฉลาดไม่อยากจะใช้ปัญญา มันยังไม่ถึงปัญญาแต่มันก็ฉลาดพอที่จะรู้ภัยรู้โทษว่า มันเกิดสงครามโลกนะมันฉิบหายนะเพราะว่าทุกคนมีปรมาณู เอาไว้คนละไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ต่างคนต่างกดพร้อมกันหมดเลยโลกแตกเลย แตกจริงๆนะ โลกแตกเลยแล้วเขาจะอยู่ไหนก็ตายหมด มันเก่งด้วยกันทั้งคู่แล้วมันก็เร็วด้วยกันทั้งคู่ซึ่งอาตมาเคยสมมุติว่าคนแม่นปืนสองคนเนี่ยยืนหันหลังชนกัน แล้วก็เดินตรงกันมา กรรมการเป่าปริ๊บหันหน้ามายิงกันเลย พอกรรมการเป่าปริ๊บหันหน้ามายิงปึ๊ดเลยแม่นทั้งคู่เลยเป็นไง ตายทั้งคู่ พอกดไกลเท่ากันพร้อมกันลูกกระสุนก็ออกไปกว่าจะถึง แต่ละคนเนี่ย แม่นทั้งคู่ กระสุนก็ถูกถึงตัว ของสองคนนั้นทั้งคู่ ตายทั้งคู่ นะถ้าเข้าใจที่อาตมาอธิบายเนี่ยว่า อย่าเลยเรื่องมาฆ่ากันนี่เลิกได้แล้วเอาพลังงานมาสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารให้อุดมสมบูรณ์ในโลก แม้คุณจะเป็นภูมิประเทศที่ปลูกยากก็ทำเอาเถอะเท่าที่ได้ อ้าวคุณจะไปทำอุตสาหกรรมก็ทำอุตสาหกรรมเครื่องใช้ที่เป็นประโยชน์สิ จะไปสร้างอาวุธทำไม มันสามาน อะไรนะ
ฉลาดสร้างอาหาร
สร้างอาหาร
คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามารสร้างอาวุธ อาวุธมาเข็นมาฆ่ากัน นี่ก็พูดความจริงสั้นๆเอาไว้อย่างเงี้ย ก็คิดว่า คนจะค่อยๆตื่นรู้ จะค่อยๆตื่นรู้มีภูมิมีปฏิภาณปัญญาขึ้นมาบ้าง แล้วมันจะแก้ไขปรับปรุงเพราะว่าคนเราเนี่ย ปรารถนาความจริงที่มันเจริญแท้ ไม่ใช่ไปทำวิบากไม่ใช่ไปทำความเสื่อมความเลววันนี้มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนี่พญามารทั้งหลายเนี่ยจะเข็นฆ่าอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้าสู้โดยการ ให้การสละเขาจะฆ่าก็ฆ่า เขาจะทำลายก็ทำลายมันเป็นวิบากของเขาเราหนีไม่รอดเรารักษาตัวไม่รอดไม่พ้นเราก็ตาย ตายก็ยอมตาย ถ้าเราเป็นโพธิสัตว์เป็นอรหันต์เป็นผู้ที่มีคุณความรู้แล้วตายแล้วก็เกิดมาอีกมันก็มีแต่เจริญ ไม่ได้ตกต่ำเลยคนฆ่าที่ต่ำ คนไปฆ่าผู้อื่นต่ำคนที่ถูกฆ่าไม่ได้ต่ำลงหรอก คนที่ถูกฆ่าไม่ได้ต่ำลง นี่ก็เป็นสัจจะที่ต้องฟังดีๆเข้าใจดีๆ ว่าจะไปฆ่าเขาให้มันเสื่อมให้มันต่ำให้มันเลวหนักเข้าไปทำไมวิบากก็จริง แล้วก็สร้างวิบากให้ตัวเองชาติก็ต่อไปก็ยิ่งหนักใหญ่ เนี่ยมันไม่รู้มันอวิชชามันก็ทำใส่ตัวแบบนี้ นะ เพราะงั้นก็ สละแม้แต่ชีวิตก็สละไม่ต้องไปติดยึดอะไรใครอยากฆ่าอยากแกล้งอะไรก็ทำเราทำอะไรให้เขาอยู่เขากินให้เขาเลี้ยงชีวิตได้ไปเลย นะข้อสองอลวกยักษ์ นะอลวกยักษ์คือกิเลสของคนนี่แหละ กิเลสในตัวคนนี่แหละ ผู้ไม่มีความอดทน อลวกยะ นะ จิตกระด้าง จิตไม่มีปราศจากความอดทน มีฤทธิ์ยิ่งกว่าพญามารมีพลังมากพลังอะไร ฟังให้ดีนะมันกลับกัน ไม่มีความอดทนพลังที่ความไม่มี อดทนมันมีน้อย แต่มันเป็นพลังใหญ่พลังไม่อดทน เห็นไหมนี่ภาษามันย้อนแย้งอยู่เนี่ยอลวกยักษ์ ยักษ์จะมีพลังความอดทนเลย นะพระพุทธเจ้าก็สอนให้อดทนขันติขันติขันติให้ชนะด้วยการอดทน ยังไงก็ฝึกเข้าไป นะฝึกฝนความอดทนทนเอาทนเอาทนเอา นะ สายศรัทธาก็จะต้องใช้พวกนี้สายปัญญาก็ต้องใช้ด้วยนะ ก็ทนเอาแม้จะตายขาดใจเพราะความอดทนนี่ก็มันอดทนจนขาดใจ ทนความอดทนไม่ได้ตายตายไปเพราะความอดทนก็ให้มันรู้กันไป นั่นก็ต้องอธิบายเงี้ยไม่ต้องอธิบายยากอะไร นะมันเป็นเรื่องสายศรัทธามันต้องเรื่องสายศรัทธาสู้ ถ้ามีปัญญาก็เอาก็อดทนเอาสิจะไปตายเพราะความอดทนมันก็ไม่เสียหายอะไร นะเราไม่ได้ ข้อสำคัญเราอดทนเรื่องอะไร อดทนเรื่องเจริญเรื่องดีเรื่องไม่มีอัตตาเรื่องละอัตตาเอามันก็ดีนี่ เรื่องมีอัตตาเรื่องเพิ่มสิ่งที่เป็นโลภโกรธหลงเข้าไปให้ตัวเองไปอดทนทำไม อดทนเรื่องละโลภโกรธหลงอดทนก็ไปเถอะ ต่อมาข้อ3นาลาคีรี ช้างตัวประเสริฐซึ่งกำลังเมามันยิ่งแสนจะร้ายกาจวิ่งมาดุจไฟป่าจากกลาวุธและสายฟ้า โอ้โหรุนแรง ก็ผู้หวังร้ายผู้หวังร้ายระดับหัวหน้าเลยนะ ผู้หวังร้ายระดับหัวหน้าเลย เก่งกาจผู้เก่งกาจมากหน้ามืด พวกนี้หน้ามืดตาบอดนั้นด้วยความมุ่งร้าย มุ่งร้ายแก่เรา เพราะงั้นเขาแม้จะร้ายกาจมาเขาจะมุ่งร้ายทำร้ายอย่างไรปานใดปานใดเราก็อย่าไปร้ายตอบ นะอย่าไปร้ายตอบ ทำใจให้เมตตา นะเห็นใจเขาเพราะเขาไม่รู้เขาเอาวิชาหน้ามืดตาบอด นะเขาก็ทำ ที่เขามีกิเลสอย่างนั้น เราก็ต้องใจเมตตาใจเย็น นะเมตตาเขาให้ยิ่งยิ่งเข้าไป สุดท้ายอย่างเก่งเขาก็ฆ่าเรา เอาฆ่าก็ฆ่า เรายอมแพ้ แพ้ก็แพ้ชะตาสาม ดวงใจทรงความมั่นคง การตายการเกิดมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เลยในชีวิตมนุษย์นี่เกิดตายไม่รู้กี่ล้านชาติ ตายชาตินี้ชาติหน้าเกิดมาเจริญอีก เราไม่ได้หยุดเรายังจะบำเพ็ญต่อมีแต่เจริญเจริญเจริญ จนกว่าคุณจะเป็นอรหันต์และคุณก็สามารถ สลาย สูญไปเลยได้คุณก็ทำหรือไม่ทำคุณจะต่อโพธิสัตว์อีกอาตมาสอนมาหมดแล้วอธิบายมาหมดแล้ว นะก็ทำเอาตามที่ว่านี้ สี่เมื่อองคุลิมานผู้แสนร้ายกาจมีฝีมือองคุลิมานในตอนที่เป็น ตัวคนฆ่าคนไม่เลือกหน้าเนี่ย เพราะเป็นหลงอาจารย์สอนให้ว่า ถ้าฆ่าคนมาได้1,000 คนเนี่ยนะ จะสอนวิชาสุดยอดให้ นะ องคุลิมานก็หลงความรู้นะหลงอยากได้ความรู้จากอาจารย์ ฆ่าเขาไปจนกระทั่ง ได้999คนละ เหลืออีกคนที่1,000สุดท้าย พระพุทธเจ้าเห็นว่าไอ้ยา องคุลิมานี่จะทำอนันตริยกรรม เพราะ คนที่ พัน คือแม่ตัวเองเดินมาเจอแม่ จะฆ่าแม่ พระเจ้าบอกตาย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  มันต้องช่วยไว้แล้วพระเจ้าก็เลยจะต้องมาช่วย นะ มาห้าม อย่างที่เราก็เคยได้ยินแล้วนะตามเรื่องราวที่เล่า นะ มาห้าม มาเดินห้ามเลย นะ องคุลิมานเห็นบอกเฮ้ยไอ้นี่มาขวางทางได้ไงพระรูปนี้เนี่ย นะ พระรูปนี้มาขวางทาง นะ มา ก็ตะโกนเรียก เอาละวะ พระรูปนี้มาขวางทางไม่ได้ฟันฆ่าแม่ฆ่าพระรูปนี้ละวะ เงื้อง่าจะฆ่า องคุลิมานตามไม่ทัน วิ่งไล่ตาม พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เดินไปธรรมดาเนี่ยนะแต่อิทธิฤทธิ์ของพระเจ้ามันเร็ว องคุลิมานวิ่งตามยังไงมันก็ไม่ทันที่พระพุทธเจ้าถ้าแค่เดินนะแต่ องคุลิมานวิ่ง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 ไง เฮ้ยทำไมไม่ทันวะพระหยุดก่อนพระหยุดก่อนเหมือนกันนะ มันตามไม่ทันเลยตะโกนบอกให้พระหยุดจะได้ฟัน ว่าองคุลิมานนี่ก็จะโง่หรือฉลาดก็ไม่รู้อะ พระหยุดก่อนพระหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็เลยบอก ก็เลยตอบไป เราหยุดแล้วแต่เธอสิไม่หยุด เท่านั้นแหละปฏิภาณปัญญาขององคุลิมานี่ไม่ใช่คนโง่ที่จริงคนฉลาด โอ้ เราจะหยุดฆ่าเราจะหยุดทำร้ายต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 ายท่านหยุดแล้วซึ่งอาวุธทั้งหลายซึ่งการฆ่าทั้งหลาย แต่เรายังโง่เรายังจะฆ่าเหรอเนี่ย ปฏิภาณปัญญาขององคุลิมานเกิดปุ๊บขึ้นมา ตาย ก้มลงกราบ แล้วพระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้ เป็นอรหันต์เลย เพราะมันถึงบุญถึงวาระสุดท้ายถึงบารมีรอบถ้วนของ เป็นประวัติขององคุลิมานเอง เป็นวิบากเป็นประวัติซึ่งไม่มีใครลอกเลียนได้ง่ายๆมันของใครของมันกรรมของใครของมัน มันก็เป็นวิบากของท่าน ก็เป็นเช่นนั้น อย่างนี้เป็นต้น องคุลิมาน ในละครในละลำ
ต่อไปข้อ5ครับ5
ข้อ5แล้วข้อ6
ไม่ใช่ครับข้อ4จบแล้วข้อ5ครับ
ข้อ5ต่อ ข้อ5นางจินจมานวิกา ผู้หญิงตอแหลขออภัยพูดชัดๆโกหกสับปรับ หาว่าตั้งครรภ์กับพระพุทธเจ้า โอ้ยเสร็จแล้วพระเจ้าท่านก็ไม่ว่าอะไร เอามาว่ากันแล้วก็เปิดเผยภาษาเข้าไปสั้นๆมีแต่เธอกับเราสองคนนั้นจะรู้ความจริงกัน เพราะความจริงนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ไปละเมิดอะไร แต่ นางจินจมานวิกาไปที่ได้หลอกโลกเขาว่าตัวเองท้องกับพระพุทธเจ้า ก็พระเจ้าท่านก็รู้ว่าท่านไม่ได้ไปทำอะไรนางจินจมานวิกานางจินจมานวิกามาหลอก เท่านั้นแหละความจริงก็เปิดเผยออกมา ไอ้สิ่งที่ยัดเอาไว้ที่เป็นทำพุงให้โตที่จริงก็พุงไม่จะโตจริงไม่ได้ท้องจริงหรอกร่วงหลุดไม้ไอ้ที่อยู่ในท้องหลุดปุ้งออกมา นางจินจมานวิกาก็เลยถูกคน ขว้างตายไปเลย เนี่ย ตัวเรื่องของความ โกหกตจะโกหกใครไม่โกหกแต่ก็ไปใส่ความพระพุทธเจ้า ไอ้วิบากที่จะต้องถูกฆ่าตายถูกคนเขา จัดการเนี่ย มันเป็นสัจจะ ที่คุณที่ทำกรรมร้ายขนาดนี้ คุณก็จะได้รับวิบากอย่างนี้ พระเจ้าก็ได้แต่สงสารจะทำไงกับวิบากของเขาก็เป็นไปนะ ต่อมานิครนนาตบุตร ผู้ไม่รักษาสัจจะ
สัจจัง
นะ
จากนิคน
ผู้ไม่รักษาสัจจะก็คือผู้โกหกผู้มดเท็จนั่นแหละ และเก่งเลยนะเก่งไม่รักษาสัจจะเลยเหมือนทักษิณเนี่ยนะ เก่งไม่รักษาสัจจะมุ่งจะมาโต้วาทะจะเอาวาทะเนี่ยก็เหมือนเลยเอาแต่วาทะ แต่จิตโง่มืดมนยิ่ง นะ พระพุทธเจ้าก็ไม่มีทางอื่นที่จะช่วยหรอกนอกจากจะให้เขาฉลาดที่เป็นปัญญา ไม่ใช่ไปฉลาดเชโกอยู่อย่างนั้นฉลาดแกมโกงฉลาด หน้ามืดตาบอดเห็นแต่ตัวเองเห็นแต่ผลประโยชน์ตัวเองเห็นแต่ ลาภยศสรรเสริญอำนาจบาตรใหญ่อะไรของตัวเอง ฉลาดแบบนั้นนำไปไม่รอด พระพุทธเจ้าก็ต้องพยายามให้เข้าใจด้วยปัญญาเป็นความฉลาดที่เสียสละเป็นประหยัดที่เห็นแก่ผู้อื่นละตัวตน นะก็อธิบายคร่าวๆได้ประมาณนี้ก่อน7ตอนนี้ก็นันโทปนันทนาคราช นะนันโทปนาคราชเนี่ย มีฤทธิ์มาก นะเป็นนาคใหญ่ นะเป็นบุตรนาคใหญ่ เปรียบเหมือนอย่างสายศรัทธาเนี่ย นะ ได้รับคำแนะนำมาจากผู้ที่ไปยุแย่มา นะ แล้วก็ จะมาทำร้ายจะมาทำชั่วจะมาทำไม่ดีทั้งหลายแหล่นั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็สุดทางที่จะแก้ไขเขานอกจากจะตรัส จะพูดจะบรรยายวิธีอันดีงามอันเก่ง นะ พยายามที่จะทำให้เขาเข้าใจพูดให้เขาเข้าใจอธิบายสาธยายยืนยันยกตัวอย่างอ้างอิง ให้ได้เห็นจริงให้ได้ทุกอย่างมาแต่เหตุ ดับเหตุซะทุกอย่างก็ดับ มันต้องดูเหตุของตัวเองว่าตัวเองมุ่งหมายอะไร แค่มาฆ่าคนก็เป็นการทำร้าย ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็เป็นอนันตริยกรรมแล้วฆ่าพระอรหันต์ก็เป็นอนันตริยกรรมแล้ว นี่จะมาฆ่าพระพุทธเจ้า โอ้ยแล้วมันจะมาหาอภิมหาบรมอนันตริยกรรมยังไงอ่ะ แค่ทำให้พระบาทห่อเลือดก็เป็นอนันตริยกรรมแล้วจะมาฆ่าพระพุทธเจ้านี่ตาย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  คุณจะ นรกออกจากนรกได้ยังไงอ่ะ นะคุณก็จมนรกหมกไหมกันไปอีกโขชั่วกับชั่วการ ตายตายตายเนี่ยก็พระพุทธเจ้าก็เตือนให้สติ ให้ได้เข้าใจสาธยายให้ชัดเจน ก็ จนกระทั่งนั่นแหละก็สุดท้ายจะทำได้ก็ทำแต่พระเจ้ามีบารมีก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องถูก โจรฆ่าหรอกแม้แต่ผู้ที่มีบารมีพอสมควร ก็จะไม่ถูกใครทำร้ายฆ่าตายในชาติแต่ละชาติจะไม่ตายด้วยการถูกฆ่า ญาตมาเคยพูดเคยยกตัวอย่างแต่ไม่ได้พูดท้าทายนะเนี่ยในชีวิตนี้อายุมาป่านนี้แล้วไม่เคยใครเตะใครถีบก็ไม่เคยอย่าว่าแต่ฆ่า มีแต่คน โยนไอ้ แก๊สน้ำตาโอ้โหแสบสาขนาดหนัก ขออภัยอาตมาไม่ได้ว่านะไอ้คนที่โยนแก๊สน้ำตามาใส่อาตมาทำวิบากได้รับวิบากไปขนาดไหนก็ยังไม่รู้ละ เขาก็ต้องเป็นวิบากของเขามาทำเราไม่ได้มุ่งร้ายอะไรเลยนะเราเป็นเพียงจะไปบอกไปพูดเอ้ยพอเธอหยุดเถอะ จะไประงับสิ่งที่มัน มาฆ่ามาแกล้งกันทำไมคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ย ซึ่งอาตมาก็เจตนาดีโอ้ไปถึงสุดท้ายมันไม่ไหวเลยแสบ ใครต่อใครก็เลยลากอาตมากลับเอาถุงพลาสติกหุ้มหูหายใจจะไม่ออกโอ้โห เนี่ยเป็นวิบากของอาตมาเจอมา อ้าวผ่าน อันที่8เป็นตัวความฉลาดความโง่เห็นยึดถือไว้ผิด เป็นอุปทานในมิจฉาทิฏฐิแท้ๆเลยเป็นการยึดสิ่งที่ผิดยึดอวิชชายึดมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีทางอื่นเลยคนพวกนี้นี่มีแต่จะทำร้ายเพราะยึดอะไรยึดมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือน งูฉกกัดที่ข้อมือกัดตัวเองด้วยนะ ของตัวเองของท้าวพระกาพรหมผู้มีฤทธิ์สำคัญตนว่ารุ่งเรืองด้วยคุณบริสุทธิ์ ทำอย่างนั้นนะมันฆ่าตนเองทำให้ตกต่ำตัวเองเสื่อมตัวเองหนักตกต่ำไปใหญ่เลยแล้วไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าก็ต้องเตือนสติด้วยปัญญาด้วยญาณ ด้วยความรู้ยิ่งยิ่งอีก ให้เข้าใจ ต้องเตือนด้วยความรู้ ไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปเข็นฆ่าไม่ได้ไปทำลายอะไรเขา
เราได้ฟัง พาหุง8นะพ่อครูอธิบายนะ เป็นเรื่องของที่พระพุทธเจ้าได้แสดง ปราบปรามมารนะ โดยใช้ปัญญาเหมือนกับสมัยนี้นะ มารเขาจะมาพ่อครูก็ใช้ปัญญานะให้เขา ยอมแพ้เขานะ แล้วเขาก็แพ้พ่ายไปนะอย่างสมัยนี้ก็ยอมแพ้นะเขาก็แพ้พ่ายไปเราไม่เอาชนะนะ แต่มารจะมาไงแล้วเขา อะไรเขามาจะไล่เขาไล่ฟันเราที่ทุ่งนาใช่ไหม เราก็เอาของไปแจกเขานะ เขาก็เป็นมิตรกับเราอะไรเงี้ยนะ นี่ก็คือมารอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเราช่วยเขาแต่เขาไม่เห็นความปรารถนาดีของเรานะเขาก็ คิดมาทำร้ายเราเช่นกัน แต่เราก็มีจิตใจที่จะดีต่อเขาช่วยเหลือเขาแม้เขาเอามาเผาเรือเรา เอาปลาร้ามากว้างแถวอุทยานบุญนิยมอะไรเงี้ยนะ เราก็ช่วยเหลือเขาเขามาขอร้องเรา อย่าเอาผิดเอาโทษอะไรเขาเนี่ยเราก็เอาช่วยเขาไปนะตามสมควรแก่ธรรมที่ทำได้นะ